สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะใน Aksorn Learn วิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับครูฝ้ายนะคะ เมื่อที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนเรื่องคำที่อยู่ในแม่กอกาแล้วก็คำที่อยู่ในมาตราแม่กงกันไปแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเคาะประตูของมาตราตัวสะกดอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นห้องที่เรียกว่า มาตราแม่กมนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ครูมีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆได้ฝึกความคิดกระตุ้นความรู้สึกอยากจะเรียนกันสักนิดนึง ก็คือครูจะมีภาพมาให้ให้เด็กๆเนี่ยถอดรหัสภาพ แล้วนำมาผสมกับตัวสระหรือวรรณยุกต์ ที่ครูกำหนดไว้ แล้วมาดูว่าภาพภาพนั้นคือคำว่าอะไรค่ะเด็กๆมาดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆดูภาพรวมของทั้งหมดนี้จะเห็นว่า มีจุด ที่เป็นสิ่งที่เหมือนกันอยู่ นะคะอยู่ห้าจุดด้วยกัน คือ เป็นรูปม้า เห็นไหมคะเด็กๆม้า จะแทนพยัญชนะตัวใดเนาะ แน่นอนค่ะม้าก็แทนตัวมอม้านั่นเองนะคะเด็กๆ มาดูรูปที่หนึ่งกันเลยค่ะข้อหนึ่งนะคะเด็กๆรูปนี้ รูปนี้คืออะไรเอ่ย ตัวใหญ่ๆ มีเขี้ยว ยอยักษ์นั่นเองค่ะเด็กๆ จากข้อหนึ่ง เราจะถอดรหัสของภาพและตัวอักษรออกมาเป็นคำว่าอะไรเนาะ มาสะกดกันนะคะ ยอ แอ มอ เป็นอาหารชนิดหนึ่งค่ะเด็กๆยอแอมอ ใช่แล้วค่ะเด็กๆนี่ก็คือแยมนั่นเองนะคะ มาดูข้อสองกัน เอ๋สัตว์ชนิดนี้คืออะไรเนาะอยู่ในทุ่งนา เอาไว้ไถนานะคะนั่นก็คือ ควายนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วคำนี้คือคำว่าอะไรนะ คอ อี มอ คอ อี มอ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคือคำว่าครีมนั่นเองค่ะ มาข้อสามนะคะเด็กๆ ข้อสามทำไมมีมอม้าอยู่หน้าอยู่หลังเอ๊ะแต่มีรูปตรงกลางด้วย รูปตรงกลางคือรูปอะไรคะเด็กๆนั่นก็คือ ไข่นั่นเองค่ะเด็กๆมาลองผสมคำกันนะคะ มออะ มะ ขอ อา มอ ขาม คือมะขามนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆรู้จักมะขามไหมคะ หรือว่าเคยรับประทานไหมคะ มะขาม มีรสเปรี้ยวนะคะ มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะเด็กๆรูปนี้คือรูปอะไรคะ ไก่ และรูปนี้ก็คือ ลิงนั่นเองค่ะ เมื่อนำมาผสมกันจะได้คำว่า กลโอ ม กลมค่ะก็คือ จากข้อนี้ถอดรหัสได้คำว่ากลมนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตดูคำทุกคำที่ได้นะคะ แยม ครีม มะขาม กลม ทุกคำ จะมีมอม้า อยู่ข้างท้ายคำหมดเลย นั่นก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กมเนี่ยจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะเด็กๆมาทบทวนความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันอีกสักนิดนะคะ มาตราตัวสะกด คือพยัญชนะ ที่ผสมข้างหลังพยางค์ในแม่กอกา ทำให้แม่กอกาเนี่ยกลายเป็นมาตราต่างๆ อย่างวันนี้มีมอม้ามาอยู่ข้างหลัง ก็จะทำให้คำที่อยู่ในแม่กอกาเนี่ยกลายเป็นมาตราแม่กมนะคะเด็กๆ ยังจำบ้านหลังนี้ได้ใช่ไหมคะ เมื่อคราวที่แล้วเราไปเคาะห้องแม่กงมา วันนี้เราจะมาทักทายกับอีกห้องหนึ่ง เราจะไปเคาะประตูของห้อง แม่กมค่ะ ว่า เขาอยู่กับใครเขามีใครอยู่กับเขาหรือเปล่า แล้วเวลามีเขามาอยู่ข้างท้ายคำเนี่ยจะอ่านออกเสียงอย่างไร ไปเรียนรู้กันค่ะ คำที่มีตัวคำที่มีตัวสะกดในมาตราต่างๆนะคะ อย่างนั้นวันนี้ก็จะเป็นมาตราแม่กมเนี่ย ก็จะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น ผสมกับสระ แล้วก็มีตัวสะกด คือคำในแม่กมนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ มาตราแม่กม นะคะ เป็นคำที่มีพยัญชนะต้น ผสมกับสระต่างๆ และมีมอ มอตัวเดียวนะคะ มอม้า เป็นตัวสะกดค่ะ จำมอม้านี้ไว้นะคะ มอม้า จะอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ต่างๆ ดูตัวอย่างจากในหนังสือเรียนแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ กุม จุ่ม ป้อม ริม ส้วม โหม กลม เสียม คีม เข็ม ต้ม อุ้ม สุม เต็ม เทอม เสริม แยม จาม โดม เกม ก้าม ข้าม โคม เชื่อม ซ้อม แถม ต่อม นุ่ม กระท่อม ทุ่มเท ประถม ซ่อมแซม ตุ้มหู ชมพู่ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ มีมอม้า อยู่ท้ายคำทุกคำเลย นั่นก็คือในมาตราแม่กมเนี่ยนะคะ จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนั่นเองค่ะ ทุกคำเลยนะคะ ตัวอักษรสีฟ้า เด็กๆสังเกตดูนะคะ ก็คือมอม้าทุกตัวเลย เด็กๆอ่านได้ใช่ไหมคะ คราวนี้มาฝึกอ่านบทร้อยกองกันบ้างนะคะเด็กๆ มาฝึกอ่านบทร้อยกองของแม่กมกันค่ะ อ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ เรื่องความนี้ในนามกรม ชื่อว่ายาขม น้ำนมน้ำต้มส้มมะขาม ขุนนางหนุ่มๆนุ่งปูมดูงาม ห่มผ้าย้อมคราม ไปถามข้อความตามธรรมเนียม เจ้ากรมกั้นร่มนั่งพรมเจียม ดูหงิมเสงี่ยม นั่งเยี่ยมหน้าต่างข้างริม เด็กนอนผ้าอ้อมอุ้มนุ่มนิ่ม กินขนมปลากริม ครั้นอิ่มแล้วดื่มน้ำนม ที่หลุมที่ลุ่มเอาดินถม น้ำท่วมเลนตม ตักน้ำใส่ตุ่มเปี่ยมเต็ม ทับทิมเกิดริมน้ำเค็ม ต้นแขมต้นเข็ม มะตูมสุกหอมงอมงาม บทร้อยกองนี้อาจจะฟังดูแล้วแปลกๆนิดนึงสำหรับเด็กๆนะคะเป็นบทร้อยกองที่แต่งกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังใช้ฝึกอ่านหรือว่าฝึกท่องคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ ฝึกอ่านอีกครั้งนะคะเด็กๆ เรื่องความนี้ในนามกรม ชื่อว่ายาขม น้ำนมน้ำต้มส้มมะขาม ขุนนางหนุ่มๆนุ่งปูมดูงาม ห่มผ้าย้อมคราม ไปถามข้อความตามธรรมเนียม เจ้ากรมกั้นร่มนั่งพรมเจียม ดูหงิมเสงี่ยม นั่งเยี่ยมหน้าต่างข้างริม เด็กนอนผ้าอ้อมอุ้มนุ่มนิ่ม กินขนมปลากริม ครั้นอิ่มแล้วดื่มน้ำนม ที่หลุมที่ลุ่มเอาดินถม น้ำท่วมเลนตม ตักน้ำใส่ตุ่มเปี่ยมเต็ม ทับทิมเกิดริมน้ำเค็ม ต้นแขมต้นเข็ม มะตูมสุกหอมงอมงาม มีรูปผลไม้มาประกอบให้เด็กๆดูสองอย่าง รูปนี้ก็คือ ทับทิมนั่นเองนะคะเด็กๆ ส่วนรูปนี้ คือ มะตูม แต่รูปมะตูมที่ครูนำมาให้ดูเนี่ยเป็นรูปมะตูมแห้งนะคะ ตากแห้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอ่อก็เด็กๆอาจจะเคยพบเห็นผลไม้ทั้งสองชนิดนี้บ้างนะคะ เด็กๆคะ เมื่อเรียนรู้เรื่องมาตราแม่กมไปแล้ว อย่าลืมทบทวนเรื่อง มาตราแม่กงที่มีงอเป็นตัวสะกด และวันนี้ได้เรียนเรื่องมาตราแม่กมที่มีมอเป็นตัวสะกด อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนเยอะๆจะได้อ่านออกเขียนได้นะคะเด็กๆแล้วก็จะได้ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ คราวนี้นะคะ มาทดสอบความรู้กันค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องมาตราแม่กมไปแล้วนะคะครูอยากให้เด็กๆเนี่ยเลือกตัวสะกด ที่ตรงกับคำ จากภาพ แล้วก็เขียนคำ มาดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ไหมเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ จากรูปนะคะ รูปนี้รูปที่หนึ่ง รูปอะไรคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นของสิ่งนี้ไหม เอาไว้สำหรับเย็บผ้าค่ะเด็กๆมีความแหลมคมด้วยถ้าเกิดจะใช้จะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะให้คุณแม่ช่วยนะคะ รูปนี้ก็คือ เข็มนั่นเองค่ะเด็กๆ เข็มมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆดูข้างท้ายคำ มีมอม้านั่นเองค่ะฉะนั้น จากตัวสะกดแถวนี้ เด็กๆต้อง เลือกวงตัวไหนคะใช่แล้วค่ะตัวมอม้านั่นเองนะคะเด็กๆ รูปที่สองนะคะ เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ทำมาจากผลไม้เอามากวนผสมกับน้ำตาลนะคะเพื่อให้เก็บเอาไว้ได้นานอาจจะเอาไปทา บนขนมปังนะคะเวลารับประทานนะคะเด็กๆเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะอาหารชนิดนี้ก็คือ แยมนั่นเองค่ะเด็กๆเอ๋ แยม แล้วจากสามตัวนี้ยอยักษ์มอม้านอหนู ตัวไหนเป็นตัวสะกดนะ เด็กๆจำได้ไหมคะตัวสะกดจะต้องอยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์เท่านั้นเพราะฉะนั้นคำว่าแยม ตัวอักษรที่อยู่ท้ายคำนี้ก็คือมอม้าก็จะต้องวงที่ มอม้านะคะเด็กๆและคำสุดท้ายค่ะ พวกเราจะชอบรับประทานกัน คำนี้ก็คือ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ขนมนั่นเองค่ะ ขนม เช่นกันนะคะ มีมอม้า อยู่ท้ายคำ เพราะฉะนั้นมอม้าก็จะเป็นตัวสะกดของคำว่าขนม เราก็จะต้องวงตัว มอม้านั่นเองค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ฝึกคิดฝึกทำเยอะๆ เจอแบบฝึกหัดที่ไหนก็ฝึกทำเพื่อที่เราจะได้อ่านได้เก่ง เขียนได้คล่อง แล้วก็ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปเราจะไปเคาะห้องมาตราตัวสะกดห้องไหน มารอพบกันนะคะ แต่ตอนนี้ต้องลาจากกันไปแล้ว อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนเยอะๆนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education